สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะเอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะของเซียนเซียนนะคะ เซียนใหม่นะคะสูตรหวยล้านเปอร์เซ็นต์นะคะอ่าเด่นวิ่งนะคะสองตัวแม่นๆนะคะของเซียนใหม่นะคะ นะคะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินนะคะเอื้อยเขียวพารวยนะคะ บริลงนะคะแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะมาสองงวดติดเนาะนะคะ ลาวนะคะเลขล็อกกำลังวันนะคะ ของเซียนใหม่ นะคะก็จะตามเซียนเซียนนะคะ ขอตัวเลขนะคะเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนะคะได้เบิ่ง แนวทางหวยลาวนะคะสูตรล็อกวันพุธนะคะเป็น รวมรวมใส่สูตรนั่นนะคะผู้ชมว่าตัวใดมาชนงวดนี้นะคะเด่นนะคะงวด นะคะ ในตารางนะคะที่ จับจับเอาในตารางก็ได้เด้อนะคะผู้ชมเลขในตารางของแอดนี่เขา เขาดีเด้นะเป็นเลข ล็อกวันพุธแล้วก็สูตรคำนวณหวยนะคะเป็นในตารางนะคะงวดนี้นะคะเบิ้ล แต่ว่าเอาส่วนตัวของแอดมาเบิ้ลเนี่ยค่ะเบิ้ลสามสาม เด่นนะคะมีเจ็ดมีสามนะคะมีสองมีหก เก้าศูนย์แปดนะคะในตารางตัวเลขที่ นะคะ เด่นนะคะเด่นเน้นๆก็จะเป็นเจ็ดสาม สองหก เก้าศูนย์ นะคะ ชุดตัวกันนะคะเจ็ดสอง สามสอง หกสาม สองเก้า เก้าสาม หกเจ็ด ศูนย์แปด เก้าแปด นะคะส่วนเด่นสุดๆนี่ก็จะเป็นสามสอง สองสาม สี่ สี่คู่เด่นนะคะ เจ็ดสองเก้าสามติดสามติดเจ็ดนะคะติดสามติดเจ็ดเนาะหกสาม เด่นเจ็ดเด่นสามเด่นสองเด่นเก้านะคะเด่นเจ็ดกับสามนะคะคัดออกมาแค่สองตัวนะคะ แนวทางเบิ้ลก็มีเก้าสามสามนะคะหกสองสอง สองเก้าเก้านะคะตัดสามสาม สองสอง เก้าเก้า งวดนี้ก็ระวังเก้าเก้ากับสองสอง มามาโดดเลี้ยวนะคะสองสองเนาะนะคะ ตัวเด่นสุดๆนะคะเจ็ดสามสามเจ็ด สองหกหกสอง นะคะและสามสองสองสามหกหกตัวนี้นะคะไปกลับนะคะ เน้นนะคะเน้นเจ็ดสามสองหกและสามสองนะคะสามคู่สามคู่เด่นนะคะ ท่านผู้ชมนะคะชื่นชอบก็พิจารณานะคะชื่นชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะแนวทางต่อเลยนะคะของเซียนใหม่ ของเซียนใหม่บ่อยเพิ่นส่งมาให้กับเขาของเราอยู่แต่ว่าแอดมินบ่ได้ลงคลิปเนาะนะคะก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมเด้อนะคะ ก็กลับมาลงอันคือเก่านะคะของเซียนใบล่อมืออื่นนะคะ ตัวเด่นเก้าสามหกสอง ชุดสี่ตัวนะคะหกสองเก้าสามหกสามเก้าเก้าสองสองเก้าแปด นะคะ อ่าถ้ามามาเบิ่น นะคะ งวดที่เซียนใหม่เพิ่นเจาะให้ แปดสามหรือสามแปดก็มาออกสามแปดเด้ งวดนี้ วิ่งเก้านะคะเจาะ เน้นๆสามเก้าเก้าสาม เซียนใหม่นะคะ มักเก่า นะคะเด่นวิ่งเก้านะคะ ท่านผู้ชมนะคะชื่นชอบแนวทางนะคะของเซียนใหม่นะคะก็ตาม แต่การแนวทางมาตรงกันก็ของ ของแอดนะคะเลขเด่นเลขหลอกก็มีเก้าเก้าสามนะคะเก้าสาม นะคะแคปหน้าจอไว้นะคะของเซียนใหม่เรียกเราหน่อยตัวเล่นเด่นวิ่งนะคะเข้าตลอดนะคะของเซียนใหม่นะคะ งวดนี้ก็ให้เฮงๆปังๆนะ